สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เข้าครัวยามเที่ยงนะคะป้าท้ายบ้านทำเมนูอะไรนะคะแม่ดาก็มีเมนูแกงหน่อไม้นะคะ เอฟ ซี กำลังเตรียมนะคะ เตรียมเครื่องแกงหน่อไม้อยู่ ใส่พริกนะคะตำพริกก่อน เอาเผ็ดๆแต่ว่าเผ็ดมากก็ไม่อร่อยนะเห็นเขากินแล้วน่าอร่อยนะเห็นเขากินแล้วเคี้ยวกวักกวักกวักตำพริกก่อนทรพีก็รุ่นยี่สิบบาท เอฟ ซี เอ้ย คนของเยอะๆหนักๆมันก็บิดซ้ายบิดขวานะ เหมือนคนขี้เกียจยังไงอย่างนั้นแหละ บิดซ้ายบิดขวา เพราะว่ามันอ่อนค่ะ แล้วก็จะตำข้าวแช่ ข้าวแช่ก็คือข้าวเบือนะคะ แกงหน่อไม้ถ้าขาดใบยะนางกับข้าวเบือนี้มันจะไม่อร่อยเลยนะ มันต้องมีข้าวเบือเสร็จแล้วทีนี้เราก็หั่นหมู ใส่หมูด้วย มันจะได้เพิ่มความอร่อยความจริงต้องเป็นกระดูกหมูเนาะมันถึงจะหอมอร่อยหอมเครื่องแกงเลยนี่ใส่หมูลงไป เราจะคั่วหมูนะสิใส่พริกลงไป เติมน้ำปลาลงไปใส่เกลือใส่ผงนัวใส่ผงนัวลงไปยากอ่ะแล้วก็
เนี่ยเนี่ยอะไรวะ
เกลือ
ฮะ
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอ้าเกลือเกลือเขาอยู่สิเลย
หนึ่งอะไรถูกแล้วพอดี
เอ้าไม่หมดยังไม่สุกโอ้โหเปิดฝาแล้วนะคะ เอฟ ซี อันนี้แกงหรือว่าผัด
แกง
แกงเขาเรียกว่าแกง
แกงแดงถ้ามีน้ำกะทิใส่หน่อยว้า
น่าจะอร่อยดีเนาะ
อืม
อุ้ยแต่ฟักทองมันน่ากินมากเลยนะ
ใช่
โอ้ดูฟักทองน่ากินมากเลย
เห็นไหมแกงแบบบ้านนอกเรานะ
ไม่ไม่ใส่
ไม่ใส่กะทิ
ไม่ใส่แมงลัก
ไม่ใส่ใส่ใบโหระพา
อ๋อเขาเรียกว่าแกงอะไรนะ
แกงแดง
แกงแดงแกงพริกแกง
ใช่คือ
ถ้าใส่กะทิก็จะเป็นแกงไทยเต็มตัวเนาะ
ถ้าใส่กะทิก็จะเป็นแกงเขียวหวาน
อ๋อ
แต่มันไม่เค็มนะพี่
อืมหอม
หอมไหม
ค่อยชอบกินฟักทองนะไม่ว่าจะแกงลาวแกงไทยหรือว่าผัดก็อร่อย
ค่อยกินไม่ได้นะไม่ได้ไปไป
ไปคนละครึ่ง
ไปอยู่แล้วมันจะชวนไปตั้งนานแล้ว
อ่า
เพราะว่ามันต้องหลายวันแล้วนี่ไม่ได้ใช้ พี่แอนใช้หมดแล้วมั้ง
เราจะไปใช้คนละครึ่งกันนะ เอฟ ซี ของเราหมดก่อนหมู่ <laughs> ใช้ก่อนหมดก่อน ใช้ทีหลังหมดทีหลังนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียม
ไปละ มา เอามา
ปลาร้า
ต้มยำทำแกงก็ใส่ยังไงน้ำปลาแดกนั่นนะเออ
อ๋อลุงป้าปลาร้านัว
เออ
โอ้ เอฟ ซี ไทยผสมลาว
นี่นะเราต้องกินแบบนี้ถึงจะแซ่บ
ไทยผสมลาวนะ
เออ
วิอันนี้คือน้ำใบยะนางนะ เอฟ ซี ต่อไปเราปลูกยะนางเราก็ปั่นเองนะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ซื้อเขาก่อน เพราะว่าเรายัง
เอาเสือ
รอด้วย
ไปพ่อมาเลยพวกเหรอพวกไม่รับเด็กเหรอ เอาสุกแล้วนะ ป้าดาก็อย่าอย่าเพิ่งปรุงเด้อแล้วนี่เผื่อค่อยจะซื้อเนี่ยมาใส่
ต่อ คืออะไร
ซื้อไอ้น้ำกะทิ สุกแล้วเนี่ย
เออก็ยกไว้ก่อนก็จะได้แกงหน่อไม้
ปึ๊บเนี่ยอ่าเอาไว้นี่ก่อนก็ได้นะ
อ่ะยกไว้ก่อน จ้ะเอาฝาปิดไว้
อย่าลืมนะ
จ้ะ ได้
ปึ๊บโอ้โหค่อย
ไปโลด เนี่ยก็จะรีบไปใช้คนละครึ่งนะคะของเรา
ที่ผมก็พานี่นะ
ของเราหมดแล้วนะคะ ไปไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำหมดซะแล้ว <laughs> เนี่ยนะคะข้าวแช่ข้าวเบื่อที่เราตำเราก็จะต้องเอามาละลายน้ำก่อนนะไม่งั้นมันจะเป็นก้อนนะคะอีกที ส่วนบวบเราก็เตรียมแล้วนะนี่บวบนะคะเตรียมแล้ว ทีนี้เราก็รวนหมูก่อน ทางโน้นก็ไปสีข้าวแล้วก็แวะใช้บัตร อะไรนะบัตรโครงการคนละครึ่งนะคะ แม่ดาก็จะแกงหน่อไม้รอเพื่อนๆอ่ารวนหมูก่อน เทน้ำใบยะนางลงไปนะคะ อืม อันนี้เอาไว้ใส่ตอนตอนจุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่เขียว ต้มหมูให้สุกก่อน เพราะว่าหน่อไม้สุกแล้ว หน่อไม้ต้มสุกแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทุบเนาะเพราะว่ามันดึกนะเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนมันดึกก็เลย ต้มเลย หน่อไม้น้องวิวหามาให้กับแม่ดาหา ทุบแบบนี้แหละค่ะ ทุบให้มันแตก มันจะได้ มันจะได้อร่อย หน่อไม้มันหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเราก็เอาข้อมันเนาะ มันจะแข็งแล้วนะถ้ามันค้างคืน ก็เลยต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ความจริงถ้าจะแกงเราต้องทุบก่อนค่อยต้ม หน่อไม้ก็ได้เขย่าให้สีมันขึ้นสูงแล้ว มันเล็กมันก็ไม่ต้องนั่น ต้องทุบอย่างแรง เขาเรียกว่าทุบมันถึงจะอร่อย ทุบเปาะๆ นี่เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปอ้าวน้ำมันน้อยจังเลย เราก็จะตามไปด้วย บวบ แล้วก็ ข้าวแช่ ตอนก้นๆนี้มันจะเขียวนะพี่นะ แสดงว่าน้ำยานางเราจะไม่พอเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวบวบก็ออกมาเนาะ เดี๋ยวบวบก็ออกมาเป็นน้ำ เติมลงไปอีกนิดนึง เอาไว้ใส่ตอน ใกล้สุก โอ้ น่ากินมากเลย ที่สำคัญนะคะ ลุงป้าปลาร้านัว ฝาสีส้มนะคะ ส้มใส่แกงแดงใส่ตำ แต่ใส่ต้มยำก็อร่อยนะคะ ใส่ตำถั่วก็อร่อยนะคะฝาสี ส้มนะคะอุ้ยน้ำเข้มข้น เราจะเอาปลาร้าเป็นตัวนะคะใส่ มันจะได้นัวเข้มข้น นี่ค่ะปลาร้าเป็นตัวลงไปเลย นัวแน่ๆแล้วเราก็ใส่ชะอมลงไปนะคะ ส่วนผักสะแงงนาเอาไว้แยกใส่อีกต่างหาก เราไม่มีที่กรองนะ โอ้ดูน่ากินมากเลยนี่สิ อุ้ยพอใส่ผักอ้าว สิเป็นเลขแปดแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้กัน จะเป็นเลขแปดแล้วพอละพี ไหนทับพีพูดผิดไป เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง ชิมดูก่อนว่าเข้มข้นหรือยัง อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ นัวได้ใจ ถูกใจแน่ๆ ขนาดปลาร้ายังไม่ได้ละลายเลยนะเนี่ย ขนาดปลาร้ายังไม่ทันละลายเลย เอ้าไม่ได้เห็นที่กองปลาร้าอยู่นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน นี่ไงเจอแล้ว นี่ ไม่งั้นมันจะกล้ามนะไอ้ทีนะ ยิ่งใส่ปลาร้าเป็นตัวเท่าไหร่ก็ยิ่งนัวนะคะเพิ่มความอร่อย ให้กับแกงหน่อไม้เนาะเพราะมัน อร่อยจากเนื้อปลาร้านะ สองแม่ลูกก็ไม่ต้องห่วงกินน้ำแล้วตอนเที่ยง เดี๋ยวตอนเย็นก็กินอีกเปิดใส่เต็มกะละมังไว้เลยล่ะ น่าเห็นไหม นี่ เรียบร้อย ทีนี้ก่อนที่เราจะยกลงนะคะเราก็เติม อันนี้ลงไปนะคะเพราะว่าเราแกงนานนะมันจะไม่เขียวนะ นี่ ใส่ลงไปแล้วก็เขียวเลย จะได้น้ำยานางเรามันน้อยไปเนาะ โอเคแล้วแกงหน่อไม้ สุดยอดของความอร่อย ส่วนผักสะแงงนานะคะนี่เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะจี เราก็ตักใส่ตรงนี้ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะแต่แม่ดาชอบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นผักสะแงงนาหรือว่าผักสะแงะ หรือว่าผักสะอมนะชอบหมดเลย อืมมีสองอย่าง อืม สุกแล้ว นี่เราก็ยกอันนี้ลงมา แล้วเราก็ตั้งอันนี้นิดนึงนะคะ ตั้งให้ผักสะแงงนามันมันแตกความหอมนะคะ นิดนึงโอ้ สุดยอดของความอร่อยแกงหน่อไม้วันนี้เข้มข้นมากเลยนะพี่
มันกินข้าวแล้วก็
ได้สิบคลิปก็หลักร้อย
อ่า
ห้าคลิปก็หลักร้อย
แต่ว่านาเดียมันบอกมันโทรมามันบอกว่าแม่ คณิตได้เกรดได้ที่หนึ่งแม่จะให้อะไร
อืม
อุ้ย
อืม
นี่
เราจะให้แล้วถึง
เป็นค่อยค่อยโอนไปเลยหมื่นหนึ่ง
อืมผมค่อยก็ให้นะจริงเลย
อ้าว
อืม
ยาย
มือหนึ่งที่ไหนมัน
ยาย
เอาเอามาดูปลาทูหน่อย
มันบอกว่าถ้าได้ถ้าได้ที่หนึ่งมันบอกเอาพันหนึ่งมันบอก
ไว้นี่ยกจานมาเลย
เขาจ้ำแจ่วอยู่ไหม
อ้าวหัวหายไปไหนอ่ะ
หัวเขากินละ
ไม่ดู
เขาก็เรียกเอาตรงให้เรา
แย่งหัว
มันมีบวบด้วยเหรอ อืม
ตักมีเท่าไหร่กินให้หมดเลยเพราะว่าตอนเย็นเราไม่กินแล้ว
อืมไม่กินอะไร
อ๋อเราจะกินกุ้งไง
กินกุ้ง
กุ้งอยู่ไหนก็ไม่รู้
กุ้งก็ยังมาแล้ว
เออเออ
เนาะ
เออ
เดี๋ยว
มีเท่าไหร่กินให้หมดเลย
แต่วันนี้น่ะ เราต้องปิดท่อให้เสร็จนะ
งั้นกินข้าวอิ่มแล้วเติมพลังแล้วก็ไปลุยกันเลยเนาะ
ถ้าไปปิดท่อให้เสร็จ
จับคู่เลยไว ก็จับ
แต่คู่มาคู่มัน
แล้วกันบีบหัวบีบเท้า
อะไรยะ
ผักค่อย
เอาผัก
สามคู่
ทำยังไงเราก็คู่
สามคู่
คู่หูใครคู่หูมันนี่แหละ
นั่นละ ตับด้วยแบบนี้ นี่นี่นี่
ทำอะไรก็ประมาณ ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีเราค่อยเอาเอาเอายกคืนกันให้มันแห้ง
อืม
ถ้าทำปุ๊บยกเลยไม่ได้
ดูด ก็เราไม่ได้ใช้ไอ้กระดาษทรายขัดไง
เราใช้ก็ได้นะตอนนี้
ได้อยู่กระดาษ
อืม
แต่ไม่ต้องไม่ต้องขัดมาก
ทรายได้แล้ว
อะไรเหรอ
ได้แล้ว
อืมคือเนี้ย
เข้าไปหรอ
อืม
เอาไปแล้วกระดาษทราย ป้าขัดอยู่แต่ค่อยไม่ไอ้นั่น
เอาอีกไหมเพื่อนๆแกงหน่อไม้
อืมอืม
อิ่มแล้ว
กินตอนกินตอน
แต่เราก็ไม่หมด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ